สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประจบพรสังออนดี ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองยางใหม่นะคะ หมู่ 23 ตำบลท่ากระดานค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยอภิชาติคงมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 23 ตำบลท่ากระดานครับ
ค่ะ ทางหมู่บ้านเรานะคะ เวลาหน้า ประมาณหน้าแล้งกุมภามีนาค่ะ ขาดแคลนน้ำมาก ก็เลยชาวบ้านเลยรวมกลุ่มกันรวมรายชื่อกันนะคะก็เลยขอเรื่องไปที่อบตอบตก็เลยส่งเรื่องไปที่สปกจังหวัดอะค่ะ แล้วก็เราก็ได้รับว่าเราหมู่บ้านเราได้อนุมัติทำฝายชะลอน้ำ เพราะว่าหมู่บ้านนี้ น้ำไม่เพียงพอในการใช้ค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้เขาก็จะทำเกษตรกรกันมาก แล้ว มันก็จะขาดน้ำแต่พอได้รับโครงการนี้ ทางสปกก็จะมีวิทยากรมาช่วยในการสอนทำ ก็จะมีวิศวกรสอนทำทุกขั้นตอนเลยค่ะ เพราะว่าชาวบ้านยังไม่เคยทำเนาะเคยแต่แบบว่าเอากระสอบมาวาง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 เป็นชั้นๆ เวลา ฝนมานะคะหน้าฝนมันก็จะหายไปกับน้ำแต่พอ ฝายชะลอน้ำที่สปกมีโครงการมอบให้เนี่ย ทางสปกเขาก็จะมีวิทยากรวิศวะมาสอน ตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่มัดเชือกตั้งแต่ไม้ทำตาม วิธีการหมดเลยอะค่ะ พอ เราทำยังไม่เสร็จเลยนะคะ ฝนมาก่อน ยังไม่เสร็จมาเลยเราก็ทำแข่งฝนเราก็พอหลังจาก ทำเสร็จมันก็หน้าฝนนะคะทำช่วงหน้าฝน พอแล้วหน้าฝนเนี่ยฝายมันก็ คงทนอยู่ได้ ก็เกือบมาจะปีแล้วค่ะ หมดฝนแล้วก็ฝายทั้ง3ตัวยังอยู่ครบหมด ขนาด เราทำแข่งฝนนะคะ แข่งกับน้ำฝายตัวที่3เราทำด้วยน้ำก็ไหลหลากมาด้วย แล้วก็ มันคงทนค่ะฝาย จากมาจากสปกค่ะ เพราะว่ามีวิทยากรเขามาแนะนำ เวลาหน้าแล้งเนี่ย
น้ำแห้ง
เราเป็นมันเป็นฝายชะลอน้ำใช่ไหมคะ ก็ดูดเข้าไปบ่อน้ำประปาใช้ภายในหมู่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็ใช้ในเลือกสวนไร่นาด้วย เพราะว่าที่นี่ เขาทำเห็ดฟางทำเกษตรปลูกผัก พอมีฝายชะลอน้ำเนี่ย ทำให้ กั้นของน้ำกั้นความแรงของน้ำแล้วก็ไปสู่ ดูดใช้ในเรือกสวนไร่นาได้ค่ะ ในฐานะผู้นำหมู่บ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณ ผู้บริหาร ของเจ้าหน้าที่ส.ป.ก.ทั้งหัวหน้าส.ป.ก.ที่มอบโครงการนี้ให้ แล้วก็ขอขอบคุณชาวบ้านที่ร่วมแรงร่วมใจมาทำแล้วก็ ทำด้วยใจค่ะทำด้วยใจแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากจะทำ ข้างบนอีกค่ะ ข้างบนเพราะว่า ตอนนี้มันช่วยชาวบ้านได้ส่วนล่างท้ายหมู่บ้านแล้วคราวนี้ข้างบนเวลาหน้าแล้งเขาก็ขาดเขาก็อยากได้เพิ่มก็ อยากให้เจ้าหน้าที่ส.ป.ก.ช่วยอีกรอบค่ะ เพราะว่ามัน เป็น มันช่วยเกษตรกรจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ผู้บริหารเจ้าหน้าที่หัวหน้าส.ป.ก.ทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ